จังหวัดร้อยเอ็ด เปิดโครงการขนส่งสัญจร เสริมความรู้ขับขี่ปลอดภัย ลดอุบัติเหตุบนถนน เมื่อวันที่ 10 กันยายน 2568 ณ วิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ด อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด นายสุวัฒน์ เข็มธนเพ็ชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรม โครงการขนส่งสัญจรสร้างความปลอดภัยทางถนนให้ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด ประจำปีงบประมาณ 2568 ซึ่งจัดโดยสำนักงานขนส่งจังหวัดร้อยเอ็ด นำโดยนายปราการ มสิกพรรค์ ขนส่งจังหวัดร้อยเอ็ด การอบรมครั้งนี้มีนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ดเข้าร่วมจำนวน 200 คน กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 10 ถึง 11 กันยายน 2568 โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจด้านกฎจราจร การขับขี่ที่ถูกต้อง ปลูกฝังจิตสำนึกด้านความปลอดภัยและมารยาทในการใช้ถนน เพื่อลดความเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุจากรถจักรยานยนต์ ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญของจังหวัดร้อยเอ็ด กิจกรรมวันแรกเป็นการอบรมภาคทฤษฎี เช่น กฎหมายว่าด้วยรถยนต์ กฎหมายว่าด้วยทางหลวง และกฎหมายว่าด้วยการจราจรทางบก รวมถึงการเสริมความรู้ด้านการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ข้อปฏิบัติเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน การคาดการณ์ความเสี่ยง และการใช้เทคนิคขับขี่ปลอดภัย ส่วนวันที่ 2 เป็นการฝึกปฏิบัติและสาธิตการขับขี่ที่ถูกวิธี นายปราการ มสิกพรรค์ ขนส่งจังหวัดร้อยเอ็ด กล่าวรายงานว่าการสำนักงานขนส่งจังหวัดร้อยเอ็ด ได้ให้ความสำคัญต่อการเสริมสร้างความปลอดภัยทางถนน โดยเฉพาะในกลุ่มนักเรียนและนักศึกษา ซึ่งเป็นผู้ใช้รถจักรยานยนต์เป็นจำนวนมาก การอบรมครั้งนี้จึงมุ่งหวังให้ผู้เข้าร่วมสามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน และเป็นกำลังสำคัญในการลดอุบัติเหตุในพื้นที่ คมกฤษ พวงศรีเคน ข่าวภาพจังหวัดร้อยเอ็ด PP News Thailand รายงาน